จริงๆไม่ได้มี จำนวนคนเท่านี้ค่ะเราขาด นักแสดงไปหนึ่งท่านนะคะ ขอรูปนักแสดง นักแสดงเมื่อกี้
ตี้อยู่ไหนตี้
ก็ นักแสดงอีกหนึ่งท่านของเรานะคะก็คือน้องสาวที่ เราทุกคนรักนะคะก็คือน้องตะวันนะคะจริงๆต้องเป็นนักแสดงในวันนี้นะคะ เอ่อ มิ้นรู้นะคะว่า ตะวันเนี่ยรักษาสัญญามาก ถ้า ตะวัน เขายังอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะต้องแสดงกับเราแน่ๆแต่ที่เขาไม่สามารถมาได้เนี่ยเพราะว่า ความอยุติธรรม ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถ ทำให้เขามาได้ แต่วันนี้เราก็จะไม่ลืมเขานะคะเราต้องพูดถึงเขาเพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ที่ไม่หาใครมาแทนเพราะว่า มันไม่มีใครแทนตะวันได้นะคะ แล้วก็ เราจะขอมอบเพลงนี้ให้ตะวันนะคะก็คือเพลง วันของเราค่ะ
เข้าใจแซม ไม่เอาไม่ร้องลูกแซมร้องทำไม
หากใคร ไม่ ท้อจงสู้ต่อไป ยืดอก ภูมิใจไม่ก้มหัว ไม่ยอมพ่ายแพ้เพราะเราไม่กลัวปราบคนชั่วด้วยมือพวกเรา หมื่นคน บน ถนนทอดยาวสุดตากูล้อ ก้องฟ้าจากลูกเรา ฝากความห่วงใย ทักทายเพื่อนเก่า รอถึงวันของเราอีกครั้ง
ร้องให้จบกันลูกร้องให้จบก่อน
ตื่นเถิดขึ้นมา ระดมพลรวมฝันเพื่อสร้างสรรค์วันที่เป็น ของเรา
สู้ลูกสู้ๆร้องก่อน
ใครร้องได้ช่วยร้องนะคะคนร้องจะไม่ไหว
ไม่น่ามองไอ้แซมเลย มองไอ้แซมมันร้องเลย
หากใคร ไม่ ท้อจงสู้ต่อไป ยืดอก ภูมิใจไม่ก้มหัว ไม่ยอมพ่ายแพ้ เพราะเราไม่กลัวปราบคนชั่ว ด้วยมือพวกเรา คลื่นคน บน ถนนทอดยาวสุดตากูร้องก้องฟ้าจากพวกเรา ฝากความห่วงใย ทักทายเพื่อนเรา รอถึงวันของเราอีกครั้ง ตื่นเถิดขึ้นมา ระดมคนร่วมฝันเพื่อสร้างสรรค์วันที่เป็น ของเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะก็จบการแสดงแล้วแต่ว่ายังไม่จบนะคะเราจะมีน้องเกตขึ้นมาพูด ปราศัยนะคะเกี่ยวกับ เอ่อ วัดวัลยากูลนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะให้กำลังใจน้องก่อน ค่ะขอเชิญน้องเกตโมกหลวงค่ะบนเวที
สวัสดีทุกคนนะครับ เราเห็นรูปตะวันแล้วก็ เราก็นึกถึงเขาสู้กันมาด้วยกัน เราคงเก็บ moment เอาไว้ ไปเล่าหรือเขียนจดหมายให้น้องได้ เดี๋ยววันหนึ่งน้องอาจจะมาร่วมเราวันหนึ่งเราเชื่อว่าน้องจะต้องได้ออกมา ในส่วนวันนี้ ก็อยากจะพูดถึง คุณวัดวรยางกูลนะครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดคือขอบคุณ ขอบคุณที่สู้มาตลอด สู้มาตลอดชีวิตเลย ขอบคุณที่สู้